สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะผมจะมา ลวกเห็ดนะคะ ลวกเห็ดบางส่วนนะคะ ที่หลังบ้านค่ะ จริงๆไม่อยากอยู่หลังบ้านนานนะวันนี้เพราะว่า ไฟป่านะคะที่ที่ ที่เมืองเราเกิดไฟป่านะคะ บนทางเหนือหน่อยค่ะ ไฟไหม้ป่าประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าไร่ค่ะ โอ้เห็นไฟเห็นวิดีโอที่เขาเอาลง น่ากลัวมาก ตอนนี้แบบควันหมอกนะ <laughs> บรรยากาศเหมือนหมอกลงเลยค่ะ ตอนนี้ผมเริ่มแสบแสบคอเหมือนกัน แต่เตรียมไอ้นี่ไว้อยู่ค่ะ เห็นเขาประกาศว่าพรุ่งนี้ ไม่ให้อยู่ข้างนอกถ้าเป็นไปได้นะ เออ เนี่ยผมก็เริ่มรู้สึกว่าเขา อ่า ควันมันเริ่มหนาขึ้นหนาขึ้นเหมือนกันนะ โอเคค่ะ เดี๋ยว ไปลวกเห็ดด้วยกันค่ะ มา ลวกเห็ดด้วยกันนะคะ เห็ดนี่ก็กลับมาก็เหมือนเดิมค่ะ ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ แต่โชคดีว่าเห็ดผลมันสะอาดอยู่แล้วค่ะ ยังสวยอยู่ นี่ต้มน้ำใส่เกลือไปแล้วนะคะ เห็ดเรายังสวยอยู่เลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูใกล้ๆ แต่เดี๋ยวคุณจะเอาเห็ดอันนี้ลงก่อนละกันเนาะ เห็ดแครอทค่ะ จะลวกเห็ดเอาเห็ดแครอทลงไปก่อน อันนี้เราจะ ไม่ล้างเห็ดนะคะ ล้างทีหลังค่ะ เราลวกลวกเสร็จแล้วค่อยล้างทีหลังค่ะ เพราะว่าเห็ดจะได้ไม่แตกเนาะ แต่ถ้ามีเศษสกปรกอะไรนี้ก็ปัดปัดเขาก่อนนะ ถ้ามีดินมีอะไรก็ ปัดปัดเขาออกไปก่อน ไม่ได้เอาแบบว่าโอ้สกปรกมากเลยเอาลงไปนะ อือหือ <laughs> เห็ดเราสวยอยู่นะ เลือกเห็ดแครอทเห็ดแครอทอยู่ไหนเอ่ย นี่ เห็ดแครอท เห็ดผึ้งบางอย่างก็เอาลงไปก่อน โอ้ทุกคน สวยอยู่นะ สวยอยู่นะ เอาไปลวกเถอะ ลวกลวกลวก กลัวจะไม่มีเห็ดละ นี่ ถ้าถ้าเอ่อถ้าว่าแดดดีฝนดีนะทุกคนเห็ดแครอทเขาจะดอกใหญ่แล้วก็สวยน่าทานมากเลยนะ ก็เป็นเห็ดอีกชนิดหนึ่งที่ผมชอบนะ แล้วก็เห็ดม้าอันนี้ก็ดอกใหญ่นะทางเนี้ย ดอกใหญ่แบบมีเอกลักษณ์ของเขาเองค่ะ บนภูเขาจะดอกใหญ่ เอาไปย่างกินนะคะเขาก็จะรสชาติเหมือนกับเห็ดกระดุมนะคะเห็ดกระดุมบ้านเราหรือว่าเห็ด รสชาติคล้ายเห็ด คิงแชมปิยองเห็ดกระดุมอะเห็ดแชมปิยอง อ่าอันนี้เสร็จแล้วนะคะ ลวกไม่นานนะทุกคน เพราะเห็ดพวกนี้เป็นเห็ดที่แบบว่า ไม่ใช่เห็ดที่จะต้องมาลวกกันนานๆนะนะ เห็ดที่สามารถแกงสดๆได้เลย อันนี้เราแค่ลวกไว้เพราะว่าเรา จะเก็บไว้ใน ช่องแช่แข็งไง เราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมาลวกเขานานๆนะทุกคนเห็ดน่ะ <laughs> ไม่ใช่เห็ดพิษน่ะ ที่จะต้องมาลวกแล้วก็ล้างน้ำพิษเขาอะนะ เพราะว่าบางไอเห็ดผึ้งหวานเนี่ยเห็ดผึ้งหวานก็กินสดได้นะทุกคน เพราะฉะนั้นเห็ดจะไม่ลวกนานนะคะ ประมาณสัก สิบห้ายี่สิบนาทีก็พอแล้ว เดี๋ยวจะเอาไปล้างค่ะ ไหมคะ เห็ดพอเราลวกก่อนเขาก็จะไม่แตกยิ่งพวกเห็ดตระกูลเห็ดดินนะทุกคน เนี่ยเขาก็ยังจะเป็นดอกเหมือนเดิมค่ะ ข้อดีของการไม่ไม่ล้างก่อนนะ ลวกก่อนแล้วค่อยไม่ล้างค่ะ เห็ดก็ยังเป็นรูปเหมือนเดิม แต่ว่าก็ทำความสะอาดก่อน อย่างที่ฝนบอกเช็ดเช็ดปัดปัดเข้าหน่อย เห็ดฝนค่อนข้างสะอาดนะทุกคน แล้วก็จะ ล้างแค่สองน้ำพอ ถ้าเห็ดสกปรกก็ล้างหลายๆน้ำ แต่นี่ฝนว่าเห็ดฝนสะอาดอยู่ ปากเขาแห้งไง เออ นี่ค่ะเห็ดเสร็จแล้ว เป็นเห็ดแครอทแล้วก็เห็ดผึ้งหวานนะคะ แล้วก็มีพวกเห็ดไข่ ไม่กี่ดอกค่ะ รวมอยู่ในนี้นะ แล้วก็ผมตั้งใจว่าอันนี้จะเอาไว้แกงนะ เดี๋ยววันหลังมาแกงให้ดูนะคะทุกคน แต่เดี๋ยวไปทำเห็ดต่อค่ะ